ง ฟูเฟือง ผู้ครองเมือง คนใหม่ ทั้งจันทรา สุขฤทัย ผู้คน รักใคร เห็นค่า
ประทับ มนแข้ง แม่จันทรา เป็นชายา ยิ่งใหญ่ ช่างงามสม ดูผ่องใส สิริวิไล ลาดลา
ทั้งเหล่าคุณนางต่างนอบน้อม รู้จักประนอมประนี บ้านเมืองของข้า ต้องสุขี ทั้งวันนี้ วันหน้า ต้อง วิไล ไปได้รอด อยู่พร้อมกับยอด ชายา
เจ้าพี่แก้วฟ้าเพคะ การที่เจ้าพี่ ได้ตอบสารตาไปแบบนั้น หม่อมฉันเกรงว่า อาจจะเกิดศึกสงครามขึ้นเป็นอย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะหม่อมฉันจันทราเพียงผู้เดียว ไทยเหนือและไทยใต้ ไม่เคยเกิดศึกสงครามขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว แล้วถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น เราจะทำยังไงกันดีล่ะเพคะ
จันทรา เจ้าอย่าได้เกรงกลัวไปเลย จริงอยู่ถึงแม้ว่าพี่แก้วฟ้า เป็นกษัตริย์แห่งไทยเหนือ ยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้ง12 ปันนา แต่ณบัดนี้ ไอ้สุรสีแห่งไทยใต้ มันบังอาจส่งสุพระราชสารตรา มาสู่ขอจันทราเมียรักของพี่ พี่จะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ศึกสงครามจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจันทรา แต่ขอให้จันทราจงรู้เอาไว้ ว่าพี่รักจันทรา